ค่ะสวัสดีค่ะ ปุ้ยนะคะชนิดาภาวิสุทธิค่ะ ตอนนี้อยู่อุบลราชธานีค่ะ เราจะแนะนำเกษตรกรให้ทุกท่านได้รู้จักนะคะ วันนี้เกษตรกรท่านนี้ได้ปลูกพริกนะคะ ซึ่งเป็นผลผลิตที่ดีมากๆณปัจจุบันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับเกษตรกรท่านนี้กันค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะพี่อ๋อยพี่อ๋อยสวัสดีค่ะโอ้โหกำลังเก็บอะไรอยู่คะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กำลังเก็บพริกค่ะ
พริกใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็นยังไงคะกิโลเท่าไหร่คะพี่
พริกสวยๆ ราคาแพงมากเลยค่ะ
ราคาแพงมากเลยใช่ไหมคะทำไมผลผลิตของพี่สวยจังเลยคะ
เพราะเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ มาใช้ค่ะสำหรับสวน
ค่ะ
และที่สำคัญปลอดสารพิษด้วยนะคะ
พี่อ๋อยขาพริกเนี่ยมันสวยตั้งแต่แรกเริ่มเลยไหมคะ
เราดูแลตั้งแต่ เริ่มการผลิต
ตั้งแต่เริ่มการผลิตแต่ว่าผลผลิตที่ได้ก่อนที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ มันสวยแบบนี้ไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะ
ไม่สวยใช่ไหมคะ
ไม่สวยแล้วพริกก็เกิดโรคต่างๆ พริกก็ไม่สวย ไม่ได้ดั่งใจ ที่เราต้องการนะคะ
ปัญหาเยอะไหมคะปลูกพริกอะค่ะ
ปัญหาก็เยอะค่ะ
ค่ะ
การควบคุมดูแลโรคต่างๆก็เยอะ ต้นพริกก็ไม่เจริญเติบโต
ค่ะ
ไม่สมบูรณ์
ค่ะแล้วพี่อ๋อยไปเจออะไรอะคะถึงได้ทำให้พริกเราสวยได้ขนาดนี้
มาเจอทานฟอร์มพลัสสูตร1และสูตร2ค่ะ
อ๋อมีคนมาแนะนำใช่ไหมคะ
มีคนมาแนะนำค่ะ
พี่อ๋อยเชื่อไหมคะในตอนแรก
ไม่เชื่อเลย
เล่านิดนึงค่ะว่าวันนี้ใช้แบบไหนคะตอนแรกจากไม่เปิดใจไม่เชื่อเลยนะคะจนพริกเราสวยเหมือนอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เริ่มจากการแช่เมล็ดพริกก่อนที่จะลงเพาะ ถาดเพาะพริกนะคะ ก็คือเอาสูตรหนึ่ง แช่ ประมาณทิ้งไว้ประมาณ20นาที แล้วก็เอาขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำค่ะ พอทีนี้พอสะเด็ดน้ำเราก็มาผึ่งให้แห้ง
อืม
ผึ่งให้แห้งแล้วเราก็มาทำการหยอดกันค่ะ หยอดเมล็ดพริก
ค่ะ
ทำการเพาะกล้า
เพาะกล้าใช่ไหมคะ
ต้นพริก พอทีนี้เราดูแลตั้งแต่แรก
ค่ะ
ต้นกล้าเขาก็จะแข็งแรง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็จะสวย
สวยตั้งแต่ต้นกล้าตั้งแต่สูตรหนึ่งที่เราแช่เมล็ดเลย
ค่ะ
ค่ะ
พอทีนี้พอเริ่มทำการเพาะปลูก เขาจะทนได้ทุกสภาวะอากาศ
อ๋อ
นี่คือข้อดีของสูตรหนึ่ง
อ๋อ
เขาจะเริ่มตั้งแต่เริ่ม เขาจะทนร้อนทนฝนทนหนาว
ทนหนาวอ๋อเพราะว่าก่อนหน้านี้อุบลเราหนาวมาก
ทนได้ทุกสภาวะอากาศ
เนาะ
เจอสภาวะพอหนาวก็จะเกิดโรคอีกโรคหนึ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าต้นพืชของเราแข็งแรง มันก็จะไม่เกิดโรค
อ๋อ
มันก็จะไม่ทำให้เกิดโรค
โอเค
เราจึงไม่ได้ใช้สารเคมี
ค่ะ
ในการกำจัดโรคหรือกำจัดแมลง
ค่ะ
ถ้าต้นพืชแข็งแรง
ค่ะ
พริกก็จะไม่เกิดโรคอะค่ะ ก็คือสูตรหนึ่ง
อ๋อต้องใช้ตั้งแต่สูตรหนึ่งเรื่องการแช่เมล็ดพันธุ์เลยเนาะ
การแช่เมล็ดพันธุ์
โอเคแล้วสูตรสองใช้ตอนไหนคะ
แล้วสูตรสองใช้ตอนเริ่ม ที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิต ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของน้ำหนักสี
อืม
มันจะทำให้ผลผลิตสีสวยน้ำหนักดี
อืมแบบนี้นะคะสีสวยนะคะเม็ดใหญ่ค่ะ
ค่ะ สีสวยมาก เม็ดใหญ่
ค่ะ
เกษตรกรข้างๆก็มาชมว่าต้นพริกแข็งแรง ลูกดก
อ๋อค่ะ
ทีนี้ก็พอพริกเริ่มโตเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วก็ใช้คู่กัน
อืม
สูตร 1กับสูตร 2มันจะได้ทั้งเรื่องของการดูแลต้น ดูแลรากใบ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของผลผลิตน้ำหนัก
แม่ขาอยากทราบอีกเรื่องหนึ่งค่ะปุ๋ยทางดินเนี่ยค่ะพี่อ๋อยใช้ยังไงคะ
เรื่อง ค่ะ ใช้ปุ๋ยเคมีสูตร 15 15 15 ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ จากที่เราเคยใช้แบบเต็มที่
ค่ะ
เราก็จะลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง
อ๋อก็คือใช้ปุ๋ยทางดินครึ่งหนึ่ง
ค่ะ ยาฆ่าแมลงก็ไม่ต้องใช้เพราะว่าพืชของเราแข็งแรง สารเคมีหรือสารกำจัดแมลงเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ค่ะ
อืม อืมแสดงว่าถ้าต้นพืชแข็งแรงเนี่ยแมลงจะไม่รบกวนเกษตรกรท่านใดนะคะสนใจเกี่ยวกับเรื่องผลผลิตของพริกนะคะต้นไม้อย่างอื่นได้ด้วยไหมคะพี่อ๋อย
แมลงจะไม่รบกวน ได้ค่ะ
ได้ด้วยใช่ไหมคะสนใจนะคะติดต่อพี่อ๋อยเบอร์โทรอะไรเอ่ย ท่านผู้ชมคะวันนี้เกษตรกรที่อุบลราชธานีปุ้ยบอกเลยว่าเราปลอดสารพิษกันแน่นอนเพราะว่าผลิตภัณฑ์ทานฟอร์มพัดของเรานั่นเองนะคะแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
0641622441ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่อ๋อยสวัสดีค่ะ